อ๋อ ตรวจด้วยสายตาก่อนนะฮะ
Just look at how red his head is.
ยังไม่มีเครื่องมือใช่ ไหม
You
เฮ้ย มึงอย่าแย่งกันพูดดิ
must record this
จะแย่งกันพูดทำไมล่ะ
symptom.
Bitten by a dog, not a zombie.
มันบอกว่ามันโดนหมากัดนะฮะ ไม่ใช่ซอมบี้นะ หมาพันธุ์อะไรเนี่ยกัด <laughs> ชิวาว่าอะไรเงี้ยฮะอันนี้ไม่น่าจะใช่ฟันหมานะ ผมว่าไอ้นี่ติดเชื้อชัวร์ ดังนั้นส่งมันไปเก็บ
Call in the next one and use the new tool on him.
มา ไม่ต้องพูดกัปตันเงียบสิ อุ้ย เอามีรอยขีดข่วนเอามีรอยขีดข่วนอ่ะไปเลย <laughs> ไปแน่นอนนะฮะ ไปแน่นอน มีรอยขีดข่วนอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ผิวไม่ใสต้องไปกักกันก่อน
You can't do this.
ไม่ต้องพูด ผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไรนะ โอ้ก็คือ เอาเรียบร้อยสองศพเลย <laughs> โอเค เอาแล้วผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ แล้วก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Quarantine Zone นะฮะ หรือว่าเขตกักกันเชื้อนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะรับบทเป็นเขาเรียกว่าอะไร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะฮะ แล้วก็กันเชื้อโรคนะครับผม ก็คือตรวจสอบว่าเดี๋ยวนึงเสียงฝนดัง ก็คือตรวจสอบว่ามีคนที่เข้ามานะฮะในเขตกักกันของเรานะครับผมนั้นมีเชื้อไวรัสหรือเปล่านะ เชื้อไวรัสที่พูดถึงไม่ใช่เชื้อพิษสุนัขบ้าหรือว่าเชื้ออะไรก็ตามนะฮะ มันคือเชื้อไวรัสซอมบี้เนี่ย ไปเราไปเริ่มงานดีกว่า คือตอนนี้กัปตันเร่งเราละ <laughs> โอ้ยเราไปตรวจเชื้อนะ รีบไป
Just shout next, and the soldiers will let the survivor in.
อือฮึก็คือกด R เพื่อบอกว่า next นะฮะ เพื่อให้ผู้รอดชีวิตเข้ามานะ
So, first survivor. Approach him and take a close look.
It's just allergies.
คือให้เรา
Are there any symptoms that immediately catch your eye?
อ๋อ อ๋อ ตรวจด้วยสายตาก่อนนะฮะ
Just look at how red his head is.
ยังไม่มีเครื่องมือใช่ ไหม
You
เฮ้ย มึงอย่าแย่งกันพูดดิ
must record this symptom on the symptom map.
จะแย่งกัน พูดทำไมล่ะ โอ้ อันนี้คือ เหมือนจะมีอาการหน้าแดงนิดนึงเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าชนตู้หรือว่า แต่ฝนมันตกอยู่นะ จะบอกอากาศร้อนก็ไม่ใช่นะฮะ อ๋อ ให้เราเปิดมานะครับผม ก็คือเราต้องตรวจด้วยว่าคนนี้มีอาการอะไรหรือเปล่านะ แน่นอนคือเลสกินนะครับผม จากนั้นก็ให้เราตรวจเช็คฮะ อันนี้คือเขตที่แบบว่า คอยตรวจเชื้อนะ ก็คือดูก่อนว่าผู้รอดชีวิตคนนี้ติดเชื้อหรือเปล่า ถ้าเริ่มมีอาการสุ่มเสี่ยงก็จะส่งมานี่นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือถ้าเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ย ก็จะถูกส่งมาทางฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะกำจัดนะ อันนี้คือโซนของผู้รอดชีวิตนะฮะ โอเค ก็คือผู้ที่ไม่
This subject only shows one symptom.
ติดเชื้อ ไอ้นี่สุ่มเสี่ยง ไอ้นี่สุ่ม เสี่ยง ไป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 
Look for symptoms, mark them,
คนต่อไป
and classify them. And
คนต่อไปมา
good luck.
This is bullshit.
Cleaner than half of the people you let through.
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด <laughs> อันนี้มีรอยฟกช้ำเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นรอยฟกช้ำเนาะ โอ้รอยฟกช้ำเหรอไหนดูสิ รอยฟกช้ำอันนี้คือเริมนะไม่ใช่อันนี้รอยฟกช้ำ รอยฟกช้ำอันนี้ก็ยัง มันก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่นะ แม้มันจะไม่มีรอยอื่นเพิ่มเติมนะฮะอย่าเลิกลากดิอันนี้เลิกลากอยู่ปะ <laughs> อันนี้กำลังเลิกลากปะ มันก็ยังถือว่ามันยังเป็นอาการอยู่เนี่ยผมก็ อ๋อมันก็ยังรู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้เป็นแบบผู้ติดเชื้อขนาดแต่เรากักกันไว้ก่อน
I'm not sick, I swear.
มันอาการยังไม่แน่ชัดนะว่าเป็นแบบผู้ติดเชื้อหรือเปล่าเรากักกันไว้ดูตัวก่อนนะฮะว่าแบบ
Don't make me wait.
ถ้ามันเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเราส่งไปที่ปลอดภัยมันจะไม่ดีเนี่ยไม่ดีไม่ดี
I was bitten by a dog, not a zombie.
มันบอกว่าโดนหมากัดนะฮะไม่ใช่ซอมบี้นะ ไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีรอยขีดข่วนนะครับผมแล้วก็ เมื่อกี้ผมเห็นตรงมือนะมีรอยกัดด้วย นี่ หมาพันธุ์อะไรเนี่ยกัด <laughs> ชิวาว่าอะไรเงี้ยฮะอันนี้ไม่น่าจะใช่ฟันหมานะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าไอ้นี่ติดเชื้อชัวร์ ดังนั้นส่งมันไปเก็บ เฮ้ยเจ้าหน้าที่
Scaring me. Where am I going?
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไปที่ดีๆ
All right.
ส่งขึ้นสวรรค์
That's it for today. Hit the bunks. We've got another long day tomorrow.
โอเควันนี้มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราไปนอนใช่ไหม เราจะเริ่มแบบ ไปแบบรวดเร็วเนี่ยฮะเสียงฮอบิน ดังจังเลย
First, check out everyone in quarantine.
อ๋อคือให้เราไปเช็คโซน อาการเหล่าอาการของผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงนะฮะ ไหนดูซิ ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ไหม
Identification verified. Quarantine status stable. No incidents reported.
อ๋อโอเคให้เราเช็คนะครับผมว่ามี
Great. He is still alive.
อาการติดเชื้ออยู่ไหมนะฮะถ้าอันนี้คือ กดเคลียร์นะ
Go over to him and call him in for a recheck.
ครับผมก็คือการ ฆ่าทุกๆคนนะฮะที่อยู่ในนี้เงียบดี กัปตันพูดมากจังเลยคุณจะพูดแข่งกับผมไม่ได้นะฮะ เนื่องจากแค่ผมคนเดียวก็พูด
He doesn't
Allergies.
มากอยู่แล้ว
show that previous symptom anymore,
I've had them since I was a kid.
อันนี้แดง อยู่ไหม
so he can be moved to the block.
มันนับว่าแดงไหมดูออกยากมากอ่ะ แต่อาการอื่นก็ไม่มีเพิ่มเติมนะฮะไม่มีรอยกัดเพิ่มเนาะ ไม่มีก็ ผมว่าก็น่าจะเป็น ตอนนี้เลสกินเหรออ๋อคือแบบอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะก็ น่าจะปลอดภัยนะผมคิดว่าน่าจะ ปลอดภัยนะ
Tools help you spot symptoms faster.
ไอเนี ยมานี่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 
Grab the scanner.
Come here come here
This is bullshit.
I'm cleaner than half of the people you let through.
ไม่ ต้องพูด <laughs> คุณมีหน้าที่แค่ยืนให้ผมตรวจก็พอไม่ต้องพูด ก่อนหน้านี้มันมีอาการแบบรอยช้ำนะครับผมแต่ตอนนี้หายแล้วเนาะ หายแล้วก็น่าจะปลอดภัยนะครับไป
You are a hero. Thank you.
ยินดีต้อนรับมนุษย์นะครับไม่ต้องขอบคุณครับไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ของผมนะฮะอันนี้คือ อ๋อเป็นเครื่องสแกนเนอร์นะฮะ เอาไว้ตรวจนะครับแล้วก็ใช้ UV นะฮะสามารถกด F นะครับเพื่อเป็นไฟฉายนะครับแล้วก็ไฟฉาย UV นะฮะ เพื่อที่จะใช้ตรวจในส่วนที่ตามองไม่เห็นอ๋อ
Now, call in the next one and use the new tool on him.
มา ไม่ต้องพูดกัปตันเงียบสิ
I don't have any symptoms.
อ๋อก็คือเราสามารถกดตรวจได้อ๋ออันนี้คือรอยช้ำเนาะ
See?
รอยช้ำนี่โดนอะไรมาอะไรกระแทกนะ ไปเดินชนลูกกรงมาหรือยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาง่ายๆคือตอนนี้มีรอยฟกช้ำนะครับเดี๋ยวเราจะต้องยังไงคนนี้ก็ต้องไปเขตกักกันอยู่ดีนะฮะเพราะเนื่องจากว่า ไป ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีอาการลุกลามเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะอันนี้ข้างหลังนี่เป็นอะไรกะ อุ้ย เอามีรอยขีดข่วนมีรอยขีดข่วนอันนั้นไปเลย <laughs> ไปแน่นอนนะฮะไปแน่นอนมีรอยขีดข่วนอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ผิวไม่ใสต้องไปกักกันก่อน
You can't do this.
ไม่ต้องพูด
Please.
Move it.
มาคนต่อไป
I was bitten by a dog, not a zombie.
<laughs> มึงมีรอยกัดแน่นอนมึงพูดอย่างเงี้ย อันนี้อะไรอ่ะตาโอ้ตาเหลืองมาเชียว ตาเหลืองก็เสร็จตาเหลืองก็เสร็จเลยนะแล้วก็ตรวจไว้เป็นพิธีนะฮะตรวจไว้เป็นพิธีไหนรอยกัดอยู่ไหน ไหน
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Prepare your belongings for inspection.
อ๋อนี่ไงรอยกัด เห็นไหมอันนี้คือถ้าเราไม่เปิด UV จะ
Last.
มันก็ตั้งข้อทั้งอะไรพูดมากจังเลย อันนี้ก็เห็นไหมมันจะเป็นรอยกัดนะครับผม นี่นะฮะถ้าเราไม่เปิด UV เราจะไม่เห็นนะคือมันซ่อนเองนะกัดสองที่เลย หมาบ้านมึงกัดเป็นแสง UV ต้องใช้แสง UV กัด ต้องใช้แสง UV ตรวจรอยกัดนะฮะโอ้โห
Is this another checkpoint?
ไปเลย ไป checkpoint เอ้ยผมอยากรู้ว่าเขาทำ อะไรนะ
My lip, that's it.
Yes, sir.
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด โอ้ก็คือเอ้าเรียบร้อยสองศพเลย <laughs> โอเค โอ้โห <laughs> ไปถอดแว่นมาดิเลิกลากไม่ต้องเลิกลากแอบไปกินอะไรมา ซอยจุแม่นบ่ อันนี้เอาออกก่อนเอาออกก่อน texture ผมมันไอ้นี่เนี่ย มันทะลุออกมานะครับ มีรอยไหมมีอะไรปะ ไม่มีอะไรนะฮะแล้วจะเลิกลากทำไม แต่ว่าอ๋อนี่เจอเลยรอยน่าจะเป็นรอยช้ำนะครับ รอยช้ำก็ ไหนรอยช้ำนี่คือรอยช้ำนะฮะ รอยช้ำรอยช้ำมีรอยกัดไหมดีนะมันยังเอากางเกงในมาใส่ให้ไม่งั้นผมบอกคลิปผมแดงแน่นอนนะฮะ อันนี้ไป
I'm not sick, I swear.
กักกันก่อน กักกันก่อน ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
Next survivor.
I was bitten by a dog.
โอ้คนนี้มา แบบ
Not
กำลังจะบอกว่าแบบ
a zombie.
ใสมากแบบไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะเพราะเนื่องจากว่าภายนอกนี่คือดูแบบ ไม่มีอะไรนะฮะแต่มันบอกว่าหมากัดอีกแล้ว <laughs> หมากัดมึงไม่ปลอดภัยชัวร์อุ้ยนี่ อันนี้เป็นการเนื้อลายนะฮะก็คือมันติดเชื้อ 100% นะครับไหนผมอยากดูรอยกัดอ่ะ อ๋อนี่ไงรอยกัดโอ้โหหมามันกัดสูงมากเลย ไปเลยไป
Wait. Why? Why are they closing the door?
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไหนดูซิ เพิ่มมาอีกศพ <laughs> เรียบร้อยนะศพที่3โคตรเข้มงวดเลยนะฮะแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของเหล่ามนุษยชาตินะฮะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาตรวจไอ้นู่นอีกทีหนึ่ง ดูซิว่ามันจะมีการอะไรหรือเปล่านะฮะไปวันนี้นอนเนี่ย อุ้ยตังได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ
Everyone you've checked and let through is staying in the block. And until the evacuation happens, you need to keep an eye on them.
อ่าฮะ มันให้ไปเช็คอ๋อ
Make sure there's enough food and space.
อ๋อฮะอันนี้คือจากการ
Let's focus on the base today.
เอ้ คาปิตันพูดมากจังเลยอ๋ออันนี้คือโซนของผู้รอดชีวิตนะฮะเราต้องจัดการเรื่องพลังงานไฟฟ้านะฮะ พลังงานไฟฟ้านะครับผม generator นะฮะเครื่องปั่นไฟแล้วก็เรื่อง
As you can see, there's no food or fuel.
อาหารนะฮะ
Buy supplies and fuel for everyone in the block.
อ๋อก็คือเราต้องซื้อพวกอาหารต้องซื้อเองด้วยนะต้องใช้ตังค์เราด้วย เอ โอเค
Great. Now that the warehouse is loaded with supplies and fuel, you need to deliver them to the block.
อ่า ฮะ
Head over to the warehouse.
ก็คือเราต้อง เอาเหมือนเสบียงใช่ไหมไปส่งเนาะ
Load the supplies and fuel onto the cart.
สามารถลากมาได้หรือว่ากด E นะฮะ Auto Take มาได้นะฮะ โอ้มันเรียงให้เลยอ้าวสบายเลยอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะไป
Pick up the cart. Now, deliver the supplies and fuel to the block.
จับรถเนี่ ย โอ้โคซิ่งโคซิ่ง โคซิ่งมากโอ้โหเดี๋ยว รถแรงนะครับรถแรงอ๋อกดชิปอะชนประตูกดชิปเพื่อ แบบ เข็นเร็วได้นะฮะกด spacebar เบรก ทุกคนดูเสียงเบรกมัน เกือบซิ่งมากอะ แม่งเบรกเป็นรถยนต์เลย ดิฟแน่ทุกคนดิฟดิฟดิฟ
The supplies need to go to the dining hall, and the fuel to the generator.
อ๋อเอา supply นะครับไปส่งที่generator นะฮะ ส่ง อ๋อหยิบก็ได้ชนก็ได้ค่าเท่ากันหรือกด E ก็ได้เหมือนกันหมด โอเคได้แล้วผมชนเอาเลยดีกว่า <laughs> ไม่เสียเวลาเนี่ยทุกคนเนี่ย เออ เรียบร้อยส่งเสร็จแล้วไปกลับเอารถไปคืน โอ้มันขยันบินจังเลย
Everyone's fed today. Go get some sleep.
อ่ะฮะ
We're not checking any new survivors today.
อ่ะฮะ
There are reports of large zombie clusters in nearby areas,
คือ โอเคโอเค
so we need to be ready.
อ่ะฮะเอ้ยคือแค่นี้เหรอผมอยากไปตรวจไอ้คนที่ไอ้นั่นน่ะไอ้คนที่อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยไอ้คนที่อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยไม่ตรวจเลยเหรอ อ๋อมันให้นอนเลยนะบังคับนอนนะครับนอนก็ได้
Warning,
เฮ้ย
massive zombie attack.
เฮ้ยมีการโจมตีของซอมบี้
Warning.
โอ้ อ๋อให้เราใช้โดรนเนี่ยฮะ อ๋อฮะ ก็คือมีเปลี่ยนอาวุธด้วย อันนี้คือปืนกลนะฮะ อันนี้เราเล่นเป็นโดรนอยู่นะ อ๋อคือไม่ได้มาด้วยตัวเอง โอเค อืมอืมอืม อืมบึ้มบั้มบึ้มบั้มอันนี้เป็นปืนใหญ่นะ ยิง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 สาดเข้าไปสาดเข้าไป สาดเข้าไป เดี๋ยวใกล้เกินใกล้เกินเออเออเออ เออเรียบร้อยเรียบร้อยเออ ไม่รู้ไอ้นี่ใกล้ไอ้นี่ใกล้ยิงยิงขอบขอบนะยิงขอบขอบก็พอ โอ้มันมี นี่ด้วยนี่ว่ามันมีเลือดของฐานด้วยนะเห็นไหมเลือดของกำแพงนะครับ โอ้สาดเข้าไปกราดเข้าไป กราดขอบเนี่ยแหละ อ้าวเหลืออันหนึ่งอายิง เรียบร้อยนะฮะ victory ไหนดูสิ
According to our data, survivors have developed new breathing-related symptoms.
มันติดหรือยัง ติดหรือยังนะอะไร
To check them,
เนี่ย
use this stethoscope. Pick it up from the table.
อ๋อเอาไว้ตรวจนะครับผมก็คือ เหมือนตรวจ เสียงเหรอชีพจรเหรอ อ๋อต้องตรวจชีพจรนะฮะ ว่าป่วยหรือเปล่าหรือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอดูนี่ก่อนแข็งแรง <laughs> แม่งแข็งแรงจริงด้วย
Identification verified. Quarantine status unstable.
ตรวจนี้ติดไหม
Incident detected.
ยังต้องตรวจอีกเหรอ ติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยเอาไหมตรวจสิ เคลียร์แม่งเลย เรียบร้อยนะ โล่ง กำลังจะมาดูว่าแข็งแรงดีไหมนะฮะแม่งแข็งแรงเกินไปด้วยบางที
Don't make me wait.
มานี่มานี่ เฮ้ยซอยจุอะไรมา
I bit my lip, that's all. Look, see? It's not serious.
อ๋อโอ้โห <laughs> ไอขนาดนี้ไอขนาดนี้เอ้ยเมื่อกี้ อ๋อไม่โมเดลแตก แน่นอนเลยนะมีอาการไอนะครับผม แล้วก็ปากเปื้อนเนี่ย เอ๊ะมันก็ยังปกตินะ อ๋อประเด็นเนี่ยถ้าสมมุติผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะมีเสียงอย่างนี้นะ อันนี้คือติดเชื้อนะฮะแต่อันนี้ผมยังไม่เจอนะก็คือยังปกตินะครับ แต่ว่าปกติก็ไม่ได้มันซอยจุมา ตอนนี้แน่นอนว่ามีเสียง อันนี้ไอนะ นี่ครับผมอันนี้เสียงอะไรอันนี้สะอึกสะอึก อันนี้เลอนะฮะเลอเอ้ยไม่ใช่ เรียกว่าอะไรฮะเป็นอาการแบบ จามจามจามใช่จาม นี่ จาม อันนี้ก็เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว ก็คืออาการที่แบบว่าค่อนข้างป่วยนะแต่อันนี้ไวรัสชัวร์ แล้วก็ ปากเนาะปากแดงปากแดง จะไว้ใจได้กา มีแค่นี้เนาะเดี๋ยวดูมันมอง <laughs> ทุกคน มันมองผมด้วยหางตา นั้นใสไปเลย
Wait,
คุณจะบอกผมยีไม่ได้
why? I'm fine.
ไปตรงไหนแล้วไอไม่เลิกเลยเนี่ย
Next.
ไหนดูสิ
Please, my wife's already inside.
จะพูด
She's waiting for me.
เอาก็คือภรรยารออยู่ข้างในนั้นนะฮะ แอบไอใช่ไหม นึกบอกภรรยารออยู่โอ้โห
You are in a quarantine zone.
เอ้ยบอก ภรรยารอไปเลย
Stay calm and wait for your turn. Prepare your belongings for inspection.
รอไปเลยอย่างนี้ มีอาการ ไอนะครับแล้วก็มีอาการแบบ
Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
มีรอยขีดข่วนนะ <coughs> ไหนผมเช็คไงสิ เดี๋ยวปกติไหม อ้าวผมไอด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไอมันไอ ก็ยังถือว่าปกติอยู่นะ ปกติแบบปกติต้องกักตัว
No, no, you don't understand.
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
Come on.
ผมเข้าใจผมเข้าใจ จะบอกผมไม่เข้าใจ
Just check. You'll see I'm fine.
อือฮึ งั้นถ้าคุณสบายดีก็ให้ผมตรวจซะดีๆอยู่ซื่อๆ หมากัดอีกไหมคุณจะบอกหมากัดไหม อันนี้คนนี้ดูเหมือนจะปกติที่สุดเลยนะฮะ แต่ว่าค่อนข้างเลิ่กลั่กนิดนึง น่าจะแบบกังวลนะฮะ เพราะว่า ไอ้ตัวนู้นถือปืนอยู่นะ ไอ้นี่ก็ถือปืนนะฮะ ฉะนั้นก็อาจจะกังวลอยู่ก็ได้ ผมว่าปกตินะ คนนี้ปกติ ไป ปกติก็ไป
Next survivor.
I'm safe.
I've lost too much already.
อันนี้เป็นรอยกระนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นรอยกระปกติ อันนี้ไม่ปกติแล้ว ไม่ปกติแล้ว อันนี้คือรอยขีดข่วนนะ มีรอยขีดข่วนนะครับ คนนี้ไม่ปกติแหละ โมเดลแตกด้วยนะ โมเดลแตก หยอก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  หยอก มันเป็นเกมแบบ demo อยู่นะทุกคนนะ ฉะนั้นไม่แปลกที่ว่ามันจะมีข้อผิดพลาดอะไรนะ ฉะนั้นโยนโยนนะ โยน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  คนนี้ต้องกักตัวแน่นอนนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีรอยขีดข่วนนะครับ ไป กักตัว
What do you mean, just precautions?
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด โอเค แล้วเสร็จปุ๊บก็นอนใช่ไหม อ๋อ ไม่มีอะไรทำแล้ว ไล่ไปนอนเลย เรียบร้อยนะครับ เอาละทุกคนนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราแล้วนะฮะ เราก็ตัดคลิปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม ซึ่งมันจะได้ง่ายต่อการตัดต่อนะฮะ แล้วก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะเพื่อนใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ได้มีการแจ้งเตือนนะ สำคัญที่อยากพูดคุยนะก็คอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับเกม Quarantine Zone นะฮะ หรือเขตกักกันนั่นเอง บุย